5 สมุนไพรที่ช่วยลดความดันโลหิต โอ้ยตอนนี้ภาวะความดันโลหิตสูงเป็นปัญหากันมากเลยนะคะ เรามาฟังกันเลยค่ะว่ามี 5 สมุนไพรอะไรบ้างที่ช่วยลดความดันโลหิตสูง พี่ปารวบรวมมาให้แล้วค่ะมาฟังกันเลยนะคะ โรคความดันโลหิตสูง สามารถรักษาเบื้องต้นได้อย่างง่ายๆนะคะ ด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นลดความเครียด งดสูบบุหรี่ หลีกเลี่ยงเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ นอนพักผ่อนให้เพียงพอ รวมถึงการหันมาเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เช่นผักผลไม้ที่มีกากใยสูง ธัญพืชและก็ปลานะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ว่าอาหารอะไรบ้างที่ช่วยลดความดันโลหิตสูงได้นะคะ ข้อที่ 1 โบบก โบบกอุดมด้วยวิตามินและแร่ธาตุต่างๆ เช่น วิตามิน A วิตามิน B วิตามิน K แคลเซียม แมกนีเซียม โดยโบบกมีสรรพคุณต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็นแก้อ่อนเพลีย แก้ร้อนใน บำรุงสายตา ช่วยบำรุงหัวใจ ช่วยบำรุงโลหิต ช่วยรักษาโรคเบาหวาน อีกทั้งยังช่วยรักษาโรคความดันโลหิตสูง วิธีการก็คือนำต้นสด 1-2 กรัมนะคะ ต้มกับน้ำ ดื่มแทนน้ำชา หรือรับประทานสดร่วมกับมื้ออาหารก็ดีมากๆเลยค่ะ ข้อที่ 2 กระเทียม สรรพคุณต่างๆ มากมายของกระเทียม หนึ่งในนั้นก็คือช่วยรักษาโรคความดันโลหิต โดยวิธีการรับประทานให้ซอยกระเทียมสดประมาณครึ่งช้อนชา รับประทานพร้อมอาหารวันละ 2-3 ครั้ง หรือจะรับประทานสดหลังมื้ออาหารก็ได้ แต่ไม่ควรรับประทานตอนท้องว่างนะคะ เพราะกระเทียมเนี่ยจะมีฤทธิ์ร้อนทำให้แสบกระเพาะอาหารได้เราต้องระวังค่ะ ข้อที่ 3 กระเจี๊ยบแดงโอ้โห กระเจี๊ยบแดงนะคะ มีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตสูง โดยวิธีการรับประทานก็ให้ใช้กลีบแห้งต้มน้ำเป็นชากระเจี๊ยบดื่ม นอกจากนี้แล้วกระเจี๊ยบแดงยังช่วยลดคอเลสเตอรอล ลดไข้ ช่วยแก้อาการร้อนในค่ะ ข้อที่ 4 มะรุม ประโยชน์ของมะรุมหรือคะ มะรุมมีประโยชน์มากมายดังนี้ค่ะ ข้อที่ 1 รักษาโรคขาดสารอาหาร นำมาใช้รักษาโรคขาดสารอาหารในเด็ก โดยจะทำให้ร่างกายมีความสมบูรณ์นะคะ แข็งแรงมากขึ้น เพราะในมะรุมจะมีสารอาหารหลายชนิดที่จึงสามารถทดแทนสารอาหารที่ขาดไปได้ แต่ทั้งนี้ก็ต้องรับประทานอาหารอื่นๆ เพื่อเสริมแร่ธาตุสารอาหารให้เพียงพอด้วย 2 ใช้รักษาอาการหวัดแก้ไอสำหรับผู้ที่มีอาการหวัดไอเรื้อรัง มีอาการภูมิแพ้ เพราะมะรุมอุดมไปด้วยวิตามินซีและสารต้านอนุมูลอิสระที่จะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง จึงสามารถบรรเทาและรักษาอาการไข้หวัดและการไอได้เลยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ ข้อที่ 3 รักษาโรคเบาหวาน บอกเลยนะคะมะรุมมีสรรพคุณในการควบคุมระดับของน้ำตาลในเลือดและลดระดับน้ำตาลให้น้อยลง จึงช่วยบรรเทาและชะลออาการของโรคเบาหวานได้เป็นอย่างดี ส่วนในคนปกติเมื่อรับประทานมะรุมเป็นประจำ จะช่วยป้องกันการเกิดโรคเบาหวานได้ ข้อที่ 4 รักษาโรคเลือดออกตามไรฟันค่ะ เพียงนำใบมะรุมมากินเป็นประจำ โดยอาจนำมากินส สดๆหรือนำมาประกอบอาหารก็จะช่วยเพิ่มความแข็งแรงให้กับเหงือกและฟัน จึงไม่ทำให้มีเลือดออกตามไรฟันนะคะ ข้อที่ 5 ลดระดับความดันโลหิต จากงานวิจัยพบว่าการสกัดสารของฝักและผลของมะรุมทดลองในสุนัขและหนูนะคะ ก็บอกว่าก็ได้สารที่สำคัญประเภทไกลโคไซด์ซึ่งสามารถลดระดับความดันโลหิตได้ค่ะสำหรับในคนก็มีการทดลองแล้วนะคะ ก็เริ่มบอกใช้ผลได้ผลนะคะ ข้อที่ 6 ลดระดับไขมันในเลือด จากการศึกษาพบว่าการรับประทานมะรุมสามารถช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือด และไขมันในเลือดได้ แต่ตรงนี้นะคะพี่ปลาบอกว่าอย่างไรก็ตาม การรับประทานสิ่งต่างๆก็ต้องอยู่ในการดูแลของแพทย์นะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยปลอดภัยมากที่สุดค่ะ และก็ถ้าใครมีโรคประจำตัวก่อนที่จะรับประทานอะไรก็ต้องปรึกษาแพทย์ที่ให้การดูแลอยู่เสมอนะคะ ถึงตอนนี้พี่ปลาบอกเลยนะคะว่า แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตามกดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เดี๋ยวเรามาฟังในเรื่องของ พืชผักที่ลดไขมันในเลือดสูงกันค่ะ มาฟังกันเลยนะคะ ข้อที่ 7 กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด มีสรรพคุณในการบำรุงเลือด จึงช่วยกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดได้เป็นอย่างดี ทั้งยังสามารถใช้รักษาอาการของโรคโลหิตจางได้อีกด้วย ข้อที่ 8 บรรเทาอาการปวด ไม่ว่าจะเป็นอาการปวดหลัง ปวดตามข้อ หรือปวดส่วนไหนของร่างกายก็ตาม มะรุมจะช่วยลดอาการปวดตามกล้ามเนื้อและกระดูกได้เป็นอย่างดี รวมถึงนะคะ ช่วยลดอาการอักเสบได้ดีอีกด้วย ข้อ 9 บำรุงร่างกาย การรับประทานมะรุมเป็นประจำจะช่วยปรับฮอร์โมนในร่างกายให้เป็นปกติดีมากเลยนะคะทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ เกิดความผ่อนคลาย พร้อมทั้งยังช่วยซ่อมแซมร่างกายในส่วนที่สึกหรอหรือบอบช้ำ ให้ฟื้นฟูและกลับมาทำงานได้อย่างเป็นปกติรวดเร็วขึ้นอีกด้วยค่ะ ข้อที่ 10 บำรุงสายตา มีวิตามิน A สูงมาก จึงสามารถใช้รักษาการผิดปกติที่เกี่ยวกับดวงตาได้ ทั้งยังช่วยบำรุงดวงตาให้แข็งแรง ป้องกันการเสื่อมของจอประสาทตา รวมถึงโรคต้อในตา โดยเฉพาะคนที่ยังต้องทำงานจ้องหน้าคอมเป็นเวลานาน ซึ่งอาจทำให้ดวงตามีอาการเหนื่อยล้า ตาแห้งและก็ตาพร่ามัวได้นะคะ ข้อ 11 บำรุงผิวให้สวยใส มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง ทำให้ผิวพรรณเนียนนุ่มกระจ่างใส ผิวเนียนดูอ่อนเยาว์และก็ปราศจากริ้วรอย ซึ่งก็เป็นยังไงคะ การบำรุงค่ะ ผิวพรรณตั้งแต่ภายในสู่ภายนอก นอกจากนี้นะคะ ใครที่อยากมีผิวสวยมีสุขภาพดีมะรุมก็เป็นตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 12 ต่อต้านมะเร็ง ด้วยสารต้านอนุมูลอิสระที่มีอยู่ในมะรุม จึงสามารถต่อต้านการเกิดมะเร็งและยับยั้งการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะคะ คราวนี้เรามาดูเลยค่ะ ไอเดียการใช้มะรุมเพื่อสุขภาพ ข้อที่ 1 แก้การปวดเมื่อยตามร่างกายนำเปลือกต้นมะรุมมาสับเป็นชิ้นเล็กๆนำมาทำเป็นลูกประคบโดยการนึ่งให้ร้อน จากนั้นนำมาประคบให้ทั่วตามบริเวณที่มีอาการปวดเพียงเท่านี้ก็จะช่วยแก้การปวดเมื่อยตามร่างกายได้แล้วนะคะ ข้อที่ 2 ต่อต้านมะเร็งนำมะรุมมาต้มกับน้ำและดื่มเป็นประจำช่วยปกป้องคุณ จากโรคมะเร็งร้าย ส่วนผู้ป่วยโรคมะเร็งการดื่มน้ำมะรุมควบคู่ไปกับการรักษาทางการแพทย์จะช่วยให้ร่างกายฟื้นฟูเร็วขึ้นและช่วยชะลอการแพร่กระจายของโรคได้เป็นอย่างดีค่ะข้อที่ 3 ช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้นนำดอกมะรุมมาต้มกับน้ำแล้วก็นำมาดื่มเป็นประจำสังเกตได้ว่าอาการนอนไม่หลับจะค่อยๆหายไปนอนหลับได้สนิทมากขึ้นนะคะข้อที่ 4 ขับลมค่ะนำเปลือกต้นมะรุมมาต้มกับน้ำสะอาดแล้วนำมาดื่มเป็นประจำเช้าเย็นเพื่อช่วยให้ขับลมทำให้เรอและช่วยคุมธาตุอ่อนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะข้อที่ 5 แก้โรคผิวหนังค่ะโอ้โหบอกเลยนะคะสารสกัดน้ำมันจากเมล็ดมะรุมจะนำมาใช้ทาบริเวณผิวหนังที่มีอาการจะช่วยแก้ผิวหนังและก็รักษาโรคเชื้อราบนผิวหนังได้ดีนอกจากนี้ยังทำให้ผิวพรรณมีความนุ่มชุ่มชื้นและมีสุขภาพผิวที่ดีด้วยค่ะข้อ 6 ช่วยให้ขับถ่ายดีขึ้นนำเมล็ดมะรุมมาทานวันละเม็ดก่อนนอนจะช่วยแก้การท้องผูกและทำให้ขับถ่ายในตอนเช้าได้อย่างสม่ำเสมอแต่เมื่อระบบการขับถ่ายทำงานได้เป็นปกติแล้วก็จะหยุดให้ทานทันทีนะคะข้อที่ 7 รักษาโรคหูน้ำหนวกนำน้ำมันมะรุมมาหยอดหูจะช่วยบรรเทาอาการให้ทุเลาลงจนหายเป็นปกติในที่สุดค่ะนอกจากนี้ยังช่วยฆ่าพยาธิในหูและก็รักษาการเยื่อบุหูอักเสบได้เช่นกันข้อที่ 8 แก้อาการผมร่วงนำน้ำมันมะรุมมานวดให้ทั่วศีรษะเป็นประจำจะทำให้อาการผมร่วงลดน้อยลงพร้อมกับบำรุงรากผมให้มีความแข็งแรงมากขึ้นเป็นผลให้เส้นผมแข็งแรงมากกว่าเดิมและไม่หลุดร่วงง่ายข้อ 9 รักษาแผลสดที่เป็นแผลไม่ใหญ่มากนำใบมะรุมมายีหรือโขลกจนละเอียดแล้วนำมาโปะไว้ที่แผลซึ่งจะช่วยรักษาแผลสดให้หายเร็วขึ้นและยังช่วยป้องกันการติดเชื้อนะคะที่อาจจะเกิดขึ้นได้ด้วยส่วนใครที่มีน้ำมันมะรุมก็อาจจะมาใช้ทาแผลแทนได้เหมือนกันข้อที่ 10 ลดความดันโลหิตค่ะนำใบมะรุมสดๆมาตำคั้นน้ำผสมกับน้ำผึ้งกินหรือนำยอดและรากมาต้มดื่มวันละ2 ครั้งเช้าเย็นสามารถลดความดันโลหิตได้นะคะโอ้โหสุดยอดจริงๆค่ะคราวนี้เรามาดูเลยนะคะไอเดียการกินมะรุมเพื่อสุขภาพมีอะไรคะเขาก็ทำเป็นแกงอ่อมยอดมะรุมแกงส้มมะรุมต้มจืดมะรุมไข่เจียวมะรุมโอ้โหมันอร่อยมากๆนะคะคราวนี้ข้อควรระวังในการทานมะรุมคือข้อที่ 1 มะรุมนะคะมีพิษที่เป็นอันตรายต่อผู้ป่วยโรคเลือดเพราะทำให้เม็ดเลือดแตกง่ายข้อที่ 2 หญิงตั้งครรภ์ไม่ควรรับประทานมากเกินไปเพราะจะทำให้เสี่ยงต่อการแท้งลูกได้สูงข้อที่ 3 ผู้ป่วยโรคเกาต์ไม่ควรรับประทานมากเกินไปนะคะเพราะอาจจะก่อให้เกิดผลเสียได้ข้อที่ 4 สำหรับผู้ที่รับประทานมะรุมต่อเนื่องเป็นเวลานานควรตรวจการทำงานของตับเนื่องจากผู้ป่วยบางรายที่ใช้มะรุมติดต่อกันเป็นระยะเวลานานอาจจะทำให้เอนไซม์สูงขึ้นดังนั้นจึงควรใส่ใจนะคะกับข้อควรระวังต่างๆด้วยเพื่อความปลอดภัยของตัวเราเองข้อที่ 5 ควรเลือกใบที่ไม่แก่หรืออ่อนเกินไปรับประทานสดๆและไม่ถูกความร้อนมากเกินไปเพื่อให้ได้ประโยชน์จากสารอาหารเต็มที่ค่ะข้อที่ 5 ขึ้นช่ายขึ้นช่ายอุดมไปด้วยคาร์โบไฮเดรตโปรตีนธาตุเหล็กสังกะสีแคลเซียมแมกนีเซียมฟอสฟอรัสโพแทสเซียมวิตามินเอ แล้วก็วิตามิน B วิตามิน C วิตามิน K เบต้าแคโรทีน ซึ่งขึ้นช่ายมีสรรพคุณช่วยลดความดันโลหิตนะคะ แล้วก็ควบคุมระดับความดันโลหิตได้เป็นอย่างดี โดยนำขึ้นช่ายมาคั้นสดๆเอาแต่น้ำ หรือจะใช้ต้นสดนำมาตำให้ละเอียดผสมกับน้ำกรองเอากากออก ใช้รับประทานก่อนอาหารครั้งละ 1-2 ช้อนโต๊ะ หรือจะรับประทานสดๆร่วมกับอาหารก็ได้ นอกจากนี้ก็ยังมีสรรพคุณช่วยลดปริมาณของคอเลสเตอรอล ระดับน้ำตาล ไตรกลีเซอไรด์และก็ไขมันในเส้นเลือด ช่วยบำรุงหัวใจ ป้องกันโรคหัวใจขาดเลือด และก็ช่วยล้างพิษในเลือดของเราด้วยนะคะ สุดยอดจริงๆเลยค่ะ พี่ปลาบอกเลยนะคะ ทุกอย่างมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ ถ้าเรารับประทานให้ถูกต้อง อย่าลืมค่ะ แชร์ข้อคิดเห็น แชร์ประสบการณ์ แชร์สิ่งดีๆกันนะคะ เรามาแลกเปลี่ยนสิ่งดีๆกันค่ะ กดไลค์ กดแชร์คลิปนี้ ส่งต่อสิ่งดีๆท่านอื่น กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง YouTube Healthy Fish เป็นขวัญกำลังใจพี่ปลานะคะ เรามาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวกัน เพื่อเตรียมตัวเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพ มาเป็นครอบครัวสุขภาพเดียวพี่ปลานะคะ เชื่อพี่ปลานะคะ
กดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
กดกระดิ่ง
ช่อง YouTube Healthy Fish
ช่อง YouTube Healthy Fish
เชื่อพี่ปานะคะ
เชื่อพี่ปานะคะ